อบๆ ขี้ดินมันมาปกเนาะ บ้านป่าเนาะพี่น้อง มันก็หกหก บ้านป่าขาดอน ตอนนี้เขาไปฝั่งนั้นอยู่ เดี๋ยวเขาจะมาฝั่งข้างพี้บัดนี้ บ้านนอกเขาเนาะพี่น้อง มันกะ จักว่าขี้งัวขี้ควาย จักว่าแนวใด ผู้ตัดก็ตัดออกก่อน บัดนี้ผู้กวาดทำความสะอาดเป็นพวกแม่บ้าน พ่อบ้านเป็นคนตัด แม่บ้านก็กวาดเนาะค่ะพี่น้อง บัดนี้ก็เอารถจีดจีดขี้ดินข้างฟุตบาทออกทำความสะอาด ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมนะคะ อยู่ได้แค่หน้าบ้านล่ะพี่น้อง ซูมมันก็ใกล้ กล้องมันก็สั่น บ่เป็นตาเบิ่ง ตอนเข้ามาอยู่หน้าบ้านนี่ก็มันก็หนวกหูเสียงเครื่องเขาตัด ก็เลยไลฟ์บ่ได้ บรรยากาศดีๆ ตอนนี้ฟ้ามืดครึ้ม เหมือนฝนจะตกเลย ย่างฟางข้างนี้เขาบ่ทันได้เฮ็ด เดี๋ยวเขาเสร็จจากข้างพุ้นเขาก็สิมาข้างพี้ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ พาเบิ่งบรรยากาศ ฝนกำลังสิรินแหมพี่น้อง ฝนรินปอยๆ หมู่เพิ่นก็ทำความสะอาด ข้อยก็ย่างถือกล้องแล้วพี่น้องเอ้ย บรรยากาศธรรมชาติบ้านป่าบ้านดง ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ อีพ่อใหญ่ อย่ามายืนกลางทางเด้ออีพ่อใหญ่ ประมาณตอนรถสิเหยียบ ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ ป้าควรก็สิไลฟ์จักคราวเนาะค่ะพี่น้อง เห็นเขาพัฒนาก็เลยย่างออกมาไลฟ์ พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ เดี๋ยวนี้ก็จักเป็นแนวใดดอกพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนระบบนั่นระบบนี้เนาะ ข้อยก็เมื่อยนำคือกันล่ะ อันเดี๋ยวก็เปลี่ยนแบบนั้น เดี๋ยวก็เปลี่ยนแบบนี้ ยูทูบ ระบบการตรวจสอบเดี๋ยวนี้ก็หนักกว่าเก่า บ้านพี่น้องขึ้นคือบ้านข่อยบ่ เวลาเฮาลงคลิปไปจั่งซี้เนาะ เพิ่นก็สิมีส่งมาบอก เวลาเฮาเปิดโทรศัพท์ขึ้นนั่นแหม เขาเอิ้นข้อความอิหยังนั่นแหม ก็สิเรียงกันสับลาไว้ คลิปของคุณไม่ละเมิดอิหยังนั่น คันคลิปใดละเมิด เพิ่นก็สิขึ้นมาบอกว่า คลิปของคุณละเมิด ผิดกฎชุมชนอิหยังก็สิขึ้นมาบอก ของหมู่เจ้าเป็นคือของข่อยบ่ ของข่อยเป็นจั่งซั้นในซุมื้อนี้ ก็ดีไปอย่างหนึ่ง เวลาข้อความอิหยังเข้าค้างอยู่ในหน้าจอได้ไหม เขาเอิ้นอิหยังดอกก็เว้าบ่ถืกคือกันล่ะ ใช้คำบ่ถืก เขาก็สิมีบอกดีอยู่ อันหม่องนี้นี่ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อที่เข้ามาเป็นกำลังใจ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามารับชม มื้อนี้พาเบิ่งบรรยากาศเพิ่นพัฒนาหนทางพี่น้อง อยู่ใกล้ๆ พุ้นละ บ่ค่อยเห็น